สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ วันนี้ซาร่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ซาร่าจะพาเพื่อนๆไปนอกสถานที่กันนะคะ แต่ว่าซาร่าจะพาไปดูต้นไม้ไปที่เขาขายต้นไม้แล้วก็ขายปุ๋ยขายดินขายเครื่องสุขภัณฑ์ขายเครื่องก่อสร้างขายอิฐดินปูนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะซาร่าจะพาไปเพื่อนๆพาไปดูนะที่เยอรมันเขามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ ซาร่าจะเอาซื้อต้นไม้มาปลูกอีกนะแล้วสวนซาร่าก็ยังไม่เสร็จเหลืออีกฝั่งหนึ่งตรงด้านนอกนะด้านข้างบ้านนะต้องตัดต้นไม้อีกเยอะแยะมากเลยโอ้ย เหนื่อยยังไม่ได้ทำงานในบ้านเลยนะอยากทำนะไปเดี๋ยวเราไปดูที่ OB กันนะเราไปดูที่เขา เราจะไปซื้อต้นไม้ดอกไม้กันนะที่มี พืชผักต้นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะที่เยอรมันเขามีอะไรกันบ้างนะคะไปมาดูกันเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูกันมา เอาละค่ะถึงแล้วนะ OB นะเขามีขายนี่ ดูรถเขานะ นี่ รถขนของนะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ เนาะเขามีต้นไม้ขายนะอันนี้มีโต๊ะ เก้าอี้ นั่งนะช้อปปิ้ง นี่ดอกคาเลนเยียโอ้ยเท่าไหร่อ่ะ นี่โอ้ สวยเลยนะนี่สีชมพู เท่าไหร่อ่ะ29 ยูโร 99ตีซะ30นะโอ้ยลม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  ลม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 จะลม นี่ดอกไม้เนาะ ไม้นะคะ นี่ นี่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 ดอกไม้ นี่นี่นี่ดูนะคะ โอ้ยอันนี้สวยนะ โอ้10 ยูโรเนี่ยแพงไป เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ อ้าวดูต้นไม้กันค่ะ เนาะ สวยๆเนาะ เท่าไหร่อ่ะ นี่สวยไหมเพื่อนๆ เนาะ รู้สึกจะเท่าไหร่อ่ะ นี่ก็สวยนะ299นี่เท่าไหร่เอ่ย นะนี่สีม่วง นี่สีอะไรเอ่ย นี่นะ เท่าไหร่เอ่ย 349นี่ดอกทานตะวันเนาะ ทานตะวันเนาะ โอ้ย ดอกบานไม่รู้โรย เอา เนี่ย หาปลูกมานานละ เนาะ เอาสักกระถางหนึ่ง นี่นะ เอา เนาะ อ่ะ ดูกันอีก ดูกันไปนะ นี่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ 4 กว่า ไม่เอาแพงเนาะ แพงนะคะ นี่เท่าไหร่อ่ะ 399 ไปดูกันนะ นี่นะ ร้านดอกไม้นะ ขายดอกไม้ทุกชนิด ผักก็มีนะคะ ดูมะนาวสิ โอ้โห มะนาวลูกเบ้อเร่อเลย ต้นละ 40 ยูโรนะ อันนี้ก็ นี่ ส้มจี๊ดนะ นี่ อันนี้ก็ส้มจี๊ดนะ แทนมะนาวได้นะคะ ดูสิ อันนี้ส้มนะ กับมะนาวนะคะ โอ้ย ดอกไม้แพงจังเลย อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ ไปดูอันนี้สิ อ่ะ ดูสิคะ โอ้ ต้นนี้ก็แพงนะเนี่ย ปีที่แล้วเราซื้อมานะ ซื้อไปปลูก เขาก็ตายเนาะ นี่ต้นหงอนไก่ นี่ ต้นทานตะวันนะ ที่นี่ เนาะ นี่ ลาเวนเดอร์นะคะ นี่ผัก มีต้นหอม เนาะ นี่สมุนไพรนะ อันนี้พริกนะ ดูซิพริกอันเท่าไหร่เนี่ย พริกอันเท่าไหร่เนี่ย เขามีลูกแล้วเนาะ แต่ไม่เผ็ดหรอกของพวกนี้ อุ้ย ดูมะกรูดเท่าไหร่เนี่ย มะกรูดหรือส้ม มะกรูด นี่ต้นมะกรูดนะ นี่ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่นะคะ มาเดี๋ยวเราดูอันอื่น มะเขือเทศ เนาะมะเขือเทศเนาะ เดี๋ยวดูดอกไม้ก่อนนะ อ้าวมาดูอีกด้านนึงนะคะ เนาะคล้ายๆกันเนาะ เท่าไหร่เอ่ย349นี่ดอกคาเลนเยียนะ ดูสิสวยๆเลยนะ นี่ดอกคาเลนเยีย เนาะ สวยนะสีต่างๆนานานะเพื่อนๆ ดูสิ นี่ โอ้ยสวยมาก สวยนะคะนี่ดอกคาเลนเยียหมดเลยนะ สีชมพูนี่สีโอรสหวานๆเนาะ นี่นะคะ นี่ คาเลนเยียหมดเลยนะ นี่สีหวานๆนะคะ นี่ สวยๆนะ ต้นหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะคะเนี่ยแต่ที่เมืองไทยขายดอกหนึ่งก็1,000 กว่าบาทแล้วนะคะ นี่ โอ้ยสีสวยจังเลยเธอ เธอน่ารักอ่ะ ฮะ เธอน่ารักอ่ะสีสวยจังเลยหวานหวาน คาเลนเยียหมดเลยเนาะ นี่อุ้ยสีนี้ไม่เคยเห็น เนาะโอ้ สวยนะเนี่ย เนาะ สวยนะ นี่คาเลนเยียทั้งนั้นเลย เดี๋ยวซาร่าไปให้ดูต้นนี้ซาร่าอยากได้นะ ซาร่าอยากได้ไปปลูกที่บ้านเนี่ยอันเนี้ยนะ เนี่ย ไม่รู้ต้นเท่าไหร่10 ยูโรเหรอโอ้ทำไมถูก อ่าฮะนี่ อย่างนี้นะซาร่าอยากได้ไปปลูกที่บ้านจังเลย เนาะ นี่เขามีขายทุกสิ่งทุกอย่างนะ อิฐหินดินปูนนี่ซาร่าอยากได้นี่เท่าไหร่ไม่รู้ เนาะปลูกที่บ้านเนาะ โอ้ยเดี๋ยวดูกันราคาก่อนเท่าไหร่เนี่ย สวยนะเพื่อนๆนี่ซาร่ามีแล้วต้นหนึ่งที่บ้านเนาะ นี่เขามีหมดนะคะ โอ้ยดูลมระเนระนาดเลย เนาะนี่ ดินเดินมีหมดนะไม้เมยมีหมดหินเหิน มีหมดนะ เนาะ นี่ นะคะ โอเคซาร่านั้นจบคลิปเท่านี้นะซาร่าเยอรมันนะคะ เนาะกดติดตามให้ซาร่าทีนะคะกดไลค์ให้ซาร่าด้วยกดไลค์กดแชร์ซาร่าทีนะคะ มาดูดอกไม้กันแล้วก็จบนะคะ โอเคสวัสดีค่ะดอกนี้แปลกดีนะสวยนะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ นี่ทางบ้านไปรษณีย์นะ นี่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  เขาทำให้สัตว์อยู่นะ อันนี้หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ เนาะ ทำสวยนะ นะคะ นี่ นะคะ นี่ก็รถบดอะไรสักอย่าง บดหินนะ นี่นะ ที่นี่เขามีของขายเยอะนะคะ เก้าอี้ โต๊ะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อุปกรณ์อะไรต่ออะไรนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ค่ะ นี่ทางบ้านไปรษณีย์นะ นี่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  เขาทำให้สัตว์อยู่นะ อันนี้หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ เนาะ ทำสวยนะ นะคะ นี่ นะคะ นี่ก็รถบดอะไรสักอย่าง บดหินนะ นี่นะ ที่นี่เขามีของขายเยอะนะคะ เก้าอี้ โต๊ะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อุปกรณ์อะไรต่ออะไรนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ค่ะ